สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่สามพี่น้องที่รักครับปีนี้สองพันยี่สิบสี่ซึ่งเราก็มาจนถึงสิ้นปีแล้วเป็นปีแห่งการเป็นพยาน ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของคริสต์มาสโอเค in trend ในเทศกาลคริสต์มาสคือคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคน เราจะมาดูกันในพระคัมภีร์ที่คุ้นเคยคือยอห์นบทที่สามข้อสิบหกเราจะดูในบริบทก็คือจะดูตั้งแต่ข้อสิบสี่ถึงสิบเจ็ด เอาล่ะก่อนอื่นที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าครับ ขอใช้เวลานี้แสวงหาที่จะใช้เวลาสมิธรรมสนิทสนมกับพ่อและก็สนิทสนมกับพี่ ขอพ่อทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำเราขอรับ การเปลี่ยนแปลงจิตใจ เราเป่าประกาศว่าไม่ว่าพี่น้องเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นพระคุณถูกจัดเตรียมไว้ เป็นพระราชกิจที่สำเร็จแล้วเราเป่าประกาศให้สิ่งเหล่านั้นสำแดงออก เราเป่าประกาศถึงการเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระการปลดปล่อยหมายสำคัญการอัศจรรย์การช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะไม่มีใครเลยที่เหมือนเดิมทุกคนกำลังก้าวไปข้างหน้าและก้าวขึ้นสูง เราขอพระองค์สัมผัสแตะต้องเราในแบบที่เราสัมผัสได้จริงๆในเช้าวันนี้ ขอบคุณคุณพ่อครับในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย โอเคคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคน เรามาที่พระคัมภีร์ที่เราคุ้นเคยที่สุดก็คือยอห์นบทที่สามข้อสิบหกบอกว่าพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พี่น้องเห็นไหมครับตรงนี้พูดถึงความรักที่พระเจ้ามีต่อโลกโลกไม่ใช่หมายถึงลูกโลกนะแต่คนในโลกเหมือนกับเวลาที่เราบอกว่าคิดถึงบ้านเราไม่ได้คิดถึงตัวบ้านเราคิดถึงคนในบ้านพระเจ้าเนี่ยทรงรักโลกทรงรักมนุษย์ในโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์พี่น้องที่รักเราอาจจะให้โดยไม่รักแต่ไม่มีความรักใดไม่มีการให้โดยเพราะถ้าสิ่งที่เราให้นั้นมีค่ามากมันเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงว่าความรักมีมากมาย ในตอนนี้บอกว่าเพราะว่าพระเจ้ารัก มนุษย์ทุกมนุษย์ในโลกเนี่ยพระเจ้าจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวพี่น้องเห็นยังไม่ใช่แค่พระบุตรแต่พระบุตรองค์เดียวมีค่ามากหวงมากโอเคในสวรรค์พระองค์มีค่ามากที่สุดแล้วเพราะว่าทุกสิ่ง พระองค์สร้างขึ้นแต่พระบุตรพระองค์ไม่ได้สร้างอยู่ด้วยกันกับพระองค์ตั้งแต่เริ่มต้น พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ในโลกพระจนพระเจ้าได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ถามว่าทำไม พระเจ้าประทานมาเพื่ออะไรเพื่อคือจุดประสงค์เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พี่น้องที่รักครับพระคัมภีร์พูดตอนนี้พูดชัดเลยที่สาเหตุที่พระเจ้าส่งพระเยซูมาเนี่ยเพื่อเพื่อทุกคนถ้าพี่น้องเป็นทุกคนเหล่านั้นที่เชื่อในพระบุตรพระบุตรในที่นี้คือพระเยซูคริสต์ครับถ้าพี่น้องเชื่อในพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์พูดชัดนะพี่น้องจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์โอเคเนื่องจากคำว่า พินาศกับชีวิตนิรันดร์เชื่อด้วยคำว่าแต่งซึ่งหมายถึงตรงข้ามในตอนนี้หมายถึงไม่พินาศนิรันดร์หรือบึงไฟนรกที่ต้องอยู่นั้นแต่มีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ครับพี่น้องที่รักแต่พี่น้องเห็นยังว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกเลยชัดเจนครับทุกคนที่เชื่อเห็นยังแปลว่าจริงๆแล้วคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคนพระเจ้าไม่ได้รักบางคนพระเจ้ารักทุกคน มนุษย์ทุกคนเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานครับแต่ใครเชื่อในพระเยซูคริสต์เราเรียกว่าคริสเตียน พี่น้องเห็นยัง แต่ตรงนี้มันก็บอกชัดนะว่าทุกคนที่เชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ก็คือถ้าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังเป็นขึ้นคุณรอดแล้วคุณมีชีวิตนิรันดร์นิรันดร์คุณไม่ต้องตกนรกคุณไม่ต้องพินาศในบึงไฟนรกคุณไม่ต้องกลับไปใช้กฎแห่งกรรมหรืออะไรทั้งนั้นแต่พี่น้องเห็นยังตรงนี้พูดชัดด้วยว่าแต่ใครก็ตามที่ไม่ได้เชื่อ ไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์คนนั้นจะพินาศครับเขาจะพินาศในความบาปเขาจะพินาศในบึงไฟนรกเนื่องจากความบาปของเขาเอง ฉะนั้นพี่น้องเห็นยัง คริสต์มาสเป็นสิ่งที่ชี้ถึงความรอดที่มาถึงมนุษย์ทุกคนพระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อในที่สุดแล้ว หลังจากนั้นแหละก็คือพระเยซูคริสต์ต้องตายถูกฝังและเป็นขึ้นโอเคเพื่อจัดการเพื่อจัดการความบาปโอเคดังนั้นพี่น้องที่รักใครก็ตามที่เชื่อในพระบุตรทุกคนที่เชื่อในพระบุตรว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนไถ่บาปถูกฝังเป็นขึ้นคนนั้นรอดแล้วเขาไม่พินาศในบึงไฟนรกเขามีชีวิตนิรันดร์ดังนั้นถ้าพี่น้องเชื่อแบบนี้เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปถูกฝังและเป็นขึ้นพี่น้องรอดแล้วครับพี่น้องไม่พินาศแล้วไม่จำเป็นต้องลุ้นอะไรทั้งนั้นเงื่อนไขของพระเจ้าได้ถูกทำให้สำเร็จถ้าพี่น้องเชื่อในพระบุตรพี่น้องไม่พินาศแต่พี่น้องมีชีวิตนิรันดร์ดูต่อไป พี่น้องดูนะข้อสิบเจ็ดบอกเพราะเห็นปะเพราะบอกสาเหตุครับพระเจ้าไม่ได้ส่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อพิพากษาโลกแต่เพื่อให้โลกได้รับการช่วยให้รอดผ่านทางพระบุตรนั้นพี่น้องเห็นยังพระคัมภีร์พูดชัดเจนเลยครับว่าที่พระเจ้าส่งพระบุตรคือพระเยซูคริสต์เข้ามานั้น พระองค์เข้ามาไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลกพระองค์ไม่ได้มาเพื่อจะมาพิพากษาความผิดบาปของมนุษย์ทุกคนในโลกแต่พระองค์ถูกส่งมาเพื่อให้โลกเนี้ยให้มนุษย์ทุกคนในโลกได้รับการช่วยรอดผ่านทางพระบุตร และอย่างที่ผมบอกก็คือ อ่า พระองค์ได้ทำสิ่งนี้หลังจากนั้น ประมาณสามสิบสามปี โอเคนี่เป็นสาเหตุจริงๆแล้วคริสเตียนเนี่ยให้ความสำคัญกับการที่พระเยซูตายถูกฝังและเป็นขึ้นพี่น้องคริสเตียนยุคแรกก็เหมือนกันเขาไม่มีการฉลองคริสต์มาสนะเพราะเขารู้ว่าถ้าคริสต์มาสไม่มีการที่พระองค์ตายถูกฝังเป็นขึ้นคริสต์มาสก็ไม่มีประโยชน์ พูดง่ายๆคือคริสต์มาสบรรลุวัตถุประสงค์เมื่อพระเยซูได้ตายไถ่บาปถูกฝังและเป็นขึ้น แต่พี่น้องที่รักครับการที่เราจะฉลองคริสต์มาสก็ไม่จะเป็นเรื่องที่ผิดหรอกเพราะว่าเรากำลังฉวยโอกาสที่จะประกาศพระกิตติคุณฉะนั้นพี่น้องกลุ่มหนึ่งที่ได้รับคำสอนมาว่าเออคริสต์มาสไม่ใช่วันเกิดของพระเยซูคริสต์เออเป็นวันเกิดของสุริยเทพเลิกเถอะครับ อย่าต่อต้านเลยพี่น้องที่รักผมรู้มาตั้งแต่ยี่สิบสามสิบปีเอาตั้งแต่ผมกลับมาผมตั้งแต่ประมาณยี่สิบปีตั้งแต่ผมกลับมาจากสิงคโปร์ผมได้อ่านหนังสือผมรู้อยู่แล้วว่าเอ่อเขาไม่รู้ว่าวันเกิดของพระเยซู เกิดวันไหนฉะนั้นเขาเลยตั้งขึ้นมา เอาวันเกิดของสุริยเทพแต่พี่น้องที่รักปัจจุบันนี้คริสเตียนไม่มีใครครับที่คิดถึงคริสต์มาสและคิดถึงสุริยเทพ โอเคเราคิดถึงพระเยซูคริสต์ที่เป็นพระเจ้าไม่จำเป็นต้องเกิดเพราะว่าจริงๆพระองค์ไม่มีกำเนิดแหละพระองค์เป็นพระเจ้าแต่ยอมมากำเนิดเป็นมนุษย์เพื่ออะไรเพื่อมนุษย์จะได้ไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ฉะนั้นนั่นเป็นสาเหตุที่เราควรจะฉลองคริสต์มาสไม่ควรต่อต้านครับ โอเคควรจะฉวยโอกาสนี้ในการประกาศพระกิตติคุณเพราะว่าพระคัมภีร์บอกอะว่าจงฉวยโอกาสพี่น้องเข้าใจยังแล้วปัจจุบันเนี่ยพี่น้องไปไล่ดูเด็กคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าไม่มีใครเขาคิดหรอกว่าเออวันคริสต์มาสมีต้นกำเนิดจากสุริยเทพไม่มี มีแต่คริสเตียนบางคนแหละที่เอามาแล้วก็มาบอกว่าเออพระเจ้าจะไม่พอพระทัยผมเห็นไม่รู้สึกอะไรเลยครับว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยรวมทั้งคนที่เกิดผลมากๆผู้เผยพระวจนะที่ได้ยินเสียงพระเจ้าเขาก็ฉลองคริสต์มาสและฉลองด้วยความเข้าใจไม่เห็นเป็นไรเลยโอเคเลิกต่อต้านครับตรงกันข้ามคนบางคนที่ต่อต้านเนี่ยกลับบอกให้เรากลับไปทำตามธรรมเนียมยิวไร้สาระ ธรรมเนียมยิวต่างๆวันเทศกาลของยิวนั้นเป็นแค่เงาเล็งถึงพระเยซูคริสต์ <laughs> เขาจะพาเรากลับไปที่พันธสัญญาเดิมไร้สาระจริงๆอย่าเป็นอย่างนั้นพี่น้องที่รักฉลองเทศกาลคริสต์มาสโดยการรู้ว่าพระเยซูคริสต์ได้ถูกส่งมาเพื่อช่วยมนุษย์ทุกคนให้รอดเอาล่ะผมอยากจะบอกเราเรื่องนี้เพื่อจะดูบริบท พี่น้องเห็นไหมครับว่าทำไมอยู่ดีๆพระคัมภีร์พูดถึงว่า พระเจ้าไม่ได้ส่งพระบุตรมาเพื่อพิพากษาโลกคำว่าพิพากษาโลกเนี่ยถ้าพี่น้องดูในบริบทเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการพินาศครับถ้าเขาถูกพิพากษาก็คือเขาจะพินาศในบึงไฟนรกเพราะอะไรเพราะว่า <laughs> ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริพี่น้องเข้าใจไหมว่าถ้าจะพ้นโทษบาปได้ต้องไม่เคยทำบาปเลยไม่เคยทำแม้แต่ครึ่งครั้ง แต่ไม่ครับทุกคนทำบาปหมดฉะนั้นจริงๆแล้วโดยมาตรฐานมนุษย์ทุกคนจะต้องพินาศในบึงไฟนรก เมื่อพระเจ้าตัดเกณฑ์พระเจ้าไม่ได้ตัดเกณฑ์ว่าคนนี้เป็นคนดีกว่าคนนั้นนะไม่พระเจ้าตัดอิงอิงอิงตามเกณฑ์และไม่ใช่อิงตามกลุ่มก็คือถ้าคุณจะเข้าสวรรค์ได้คุณต้องไม่เคยทำบาป แต่มันไม่มีมนุษย์สักคนที่ไม่เคยทำบาปฉะนั้นจริงๆมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะต้องพินาศอยู่แล้วแต่พระเยซูคริสต์ถูกส่งมาเพื่อช่วยให้รอดเอาล่ะผมอยากจะให้เราดูในบริบทเพื่อเราจะเข้าใจว่าทำไมพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องนี้โอเคดูนะครับข้อสิบสี่ในบริบทเนี่ยข้อสิบสี่โมเสสยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารอย่างไรบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นอย่างนั้นพี่น้องเห็นยังบริบทก่อนที่พระคัมภีร์จะพูดถึงพระเยซูได้พูดไว้แล้วว่า งูที่โมเสสยกขึ้นในถิ่นทุรกันดารเนี่ยที่เสาไม้นั่นนะ โอเคถูกยกขึ้นอย่างไรบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นอย่างนั้นเออ ตอนแรกๆเมื่อผมไม่มีความเข้าใจเนี่ยผมงงมากว่าทำไมพระเยซู ถึงเปรียบเทียบตัวเองกับงูเพราะว่าผมเข้าใจผิดคิดว่าทุกครั้งที่กล่าวถึงงูก็หมายถึงมารไม่ครับถ้าพี่น้องไล่ไปดูในบริบทของพระคัมภีร์ตอนนั้นพี่น้องจะรู้ว่าชนชาติอิสราเอลนั้นทำผิดจริงทำบาปจริงบ่นจริงและในที่สุดแล้วพระเจ้าก็ส่งงูมาลงโทษพิพากษาเขาโดยการกัดเป็นงูพิษนะครับซึ่งจะต้องตาย แต่ในที่สุดแล้วเมื่อชนชาติอิสราเอลนั้นเเขากลับใจเขาบอกโมเสสว่าช่วยเขาหน่อยโมเสสก็ไปทูลขอพระเจ้าก็บอกว่าให้ทำงูทองสำริดเนี่ยมาใส่ไว้ที่ เสาไม้แล้วใครก็ตามที่ทำผิดและจริงๆรับผลก็คือโดนกัดจะตายเนี่ยถ้ามองดูงูนั้น โอเคเขาจะ ไม่ตาย เออฉะนั้นพี่น้องที่รักเมื่อพระเยซูพูดถึงเรื่องนี้โมเสสยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารอย่างไรบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นอย่างนั้นบุตรมนุษย์ในที่นี้คือพระเยซูคริสต์นะครับซึ่งหมายถึงว่าเป็นพระเจ้าผู้มาลงลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ก็คือ มนุษย์เนี่ยทำผิดจริง โอเคและในที่สุดจะต้องถูกพิพากษาเนื่องจากความผิดบาปแล้วจะต้องตาย แต่ในที่สุดแล้วพระเยซูคริสต์เนี่ยจะตายบนไม้กางเขนครับแล้วถ้ามนุษย์คนไหนมองพระองค์ที่อยู่บนกางเขนโดยการสำนึกในความผิดบาปรู้ว่าตัวเองน่ะผิด พระเยซูคริสต์องค์นี้แหละจะรับโทษแทนพี่น้องเห็นยังเออก็คือพระเยซูซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นผู้พิทักษ์ผู้พิพากษาให้ผมบอกนะข้อสิบเจ็ดเนี่ยสื่อว่า จริงๆแล้วเมื่อพระเยซูเสด็จมาครั้งหนึ่งพระองค์จะพิพากษาโลกครับแต่การเสด็จมาครั้งแรกเนี่ยพระองค์มาเพื่อเป็นผู้ช่วย โอเคพระองค์มาเพื่อเป็นทนายฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากเจอพระเยซูคริสต์ครั้งที่สองในฐานะผู้พิพากษาคุณต้องรู้จักพระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์เสด็จมาครั้งแรกในฐานะทนายผู้ช่วยของคุณ พี่น้องเห็นยังเพราะว่าถ้าคุณมองดูพระองค์ที่อยู่บนกางเขนด้วยการตระหนักรู้ว่าคุณเป็นคนผิดคุณเป็นคนบาปและพระเยซูรับโทษแทนคุณคุณก็จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ให้ผมได้ยินเราพูดว่าฟังนะครับนี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ ส่วนใหญ่แล้วคริสเตียนท่องยอห์นบทที่สามข้อสิบหกแต่ไม่เคยตระหนักถึงบริบททั้งๆที่พระเยซูคริสต์พูดเองในข้อสิบสี่แต่ความหมายจริงๆก็คือสิ่งนี้ก็คือว่าพระเยซูเนี่ย รับโทษ ทันแทนเราในการเสด็จมาครั้งแรกถ้าใครมองดูด้วยพงด้วยความเชื่อเขาก็ไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ถึงแม้ว่าเขาผิดจริงโอเคแต่เขาไม่ต้องรับโทษเพราะว่าพระเยซูรับโทษนั้นไปอ่าดูต่อไปข้อสิบห้าครับพระเยซูพูดชัดพี่น้องเห็นยังทุกคนอีกแล้วเพื่อทุกคนที่เชื่อในพระองค์ในบุตรมนุษย์ในพระเยซูคริสต์จะมีชีวิตนิรันดร์ฉะนั้นพี่น้องที่รักถ้าพี่น้องเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนโอเค เนื่องจากความผิดบาปที่พี่น้องทำ ถึงแม้พี่น้องผิดจริงพี่น้องก็ต้องไม่ไม่ต้องรับโทษครับเพราะพระเยซูรับไปแทน โอเคพี่น้องจะไม่ต้องพินาศในบึงไฟนรกพี่น้องจะไม่ต้องถูกพิพากษาแต่พี่น้องมีชีวิตนิรันดร์แล้วมีแล้วทันทีที่พี่น้องเชื่อแบบนี้โอเคสิ่งนี้สอดคล้องกับยอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ซึ่งพระเยซูบอกว่าผู้ที่ เชื่อในพระเยซูคริสต์ก็ไม่ต้องถูกพิพากษา แต่ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตที่ไม่ต้องถูกพิพากษาเพราะว่าพระเยซูถูกพิพากษาแทน ฉะนั้นพี่น้องที่รักในเทศกาลคริสต์มาสมองดูพระองค์ด้วยความเชื่อ ใครก็ตามที่ยังไม่เคยเชื่อไม่เคยรับบัพติศมาจงมองดูพระองค์ด้วยความเชื่อจงรู้ไว้ว่าเราเป็นคนบาปและเราทำผิดจริงแต่พระเยซูได้เสด็จมาเพื่อช่วยเราจงมองดูพระองค์ด้วยความเชื่อพระองค์ตายไม้กางเขนไถ่บาปเราหลังจากนั้นพระองค์ถูกฝังและเป็นขึ้นถ้าพี่น้องทำแบบนี้พี่น้องก็ไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ไม่ต้องเป็นต้องลุ้นพระเจ้าโกหกไม่ได้ฮาเลลูยาฉะนั้นจงจำไว้ครับคริสต์มาสคือความรอดของมนุษย์ทุกคน โอเคพระเยซูไม่ได้เสด็จมาเพื่อช่วยคริสเตียนพระเยซูเสด็จมาเพื่อช่วยมนุษย์ทุกคนแต่ใครเชื่อเขาเรียกว่าคริสเตียนฉะนั้นพี่น้องที่รักใช้โอกาสนี้มั่นใจในความรอดสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าโมทนาพระคุณของพระเจ้าเฉลิมฉลองและที่สำคัญก็คือฉวยโอกาสที่จะเล่าและประกาศเรื่องราวของพระเจ้า คนจำนวนมากฉลองคริสต์มาสโดยไม่เข้าใจความหมายเขาคิดว่าเป็นซานตาคลอสหรือเป็นอะไร แต่จริงๆแล้วไม่ต้องไปต่อต้านเราฉวยโอกาสครับว่าแท้ที่จริงแล้วการที่เราให้ของขวัญกันเพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นของขวัญที่พระเจ้าประทานโอเค อ่าพวกฝรั่งนั้นเหมือนกับเป็นปีใหม่เพราะว่าพระเยซูคริสต์มาเพื่อทำให้เรามีชีวิตใหม่ครับโอเคฉะนั้นจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อจงประกาศข่าวประเสริฐจงเฉลิมฉลองจงมีความสุข ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะหนุนใจเราก็คือดูมุมซ้าย Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวก็คือรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คืออีกไม่เกินสี่ปีภายในปีสองพันยี่สิบแปด สองพันยี่สิบแปดสำคัญไงก็คือครบรอบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย เราอยากเห็นตัวเลขหนึ่งที่สำคัญสามตัวคือหนึ่งมีผู้เชื่อหนึ่งล้านตอนนี้มีห้าแสนที่เราทวีคูณหนึ่งที่สอง มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สามมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยถึงเวลานั้นเราจะมีคริสเตียนหนึ่งล้านคนคณิตศาสตร์ธรรมดาแต่ผมอยากหนุนใจเราว่า ให้ตัดสินใจทำโอเคมีชีวิตอยู่เพื่อประกาศพระกิตติคุณประกาศข่าวดีประกาศด้วยเนื้อหาที่ถูกต้องก็คือพระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์เจ้ามารับโทษทัณฑ์แทนเราพระองค์เป็นพระเจ้าโอเคพระองค์รับโทษทัณฑ์แทนเราใครก็ตามเชื่อในพระเยซูคริสต์บาปได้รับการยกทั้งหมดเพราะพระองค์รับไปแล้ว อาเมนแล้วก็เป็นด้วยวิธีการที่ถูกต้องก็คือไม่ใช่แค่พูดเนื้อหาครับแต่ทำหมายสำคัญ โอเค วางมือรักษาโรคขับผีจงจำไว้ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในคุณเป็นหนึ่งเดียวกันกับคุณเมื่อคุณกล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อผู้ป่วยจะหายโรคเพราะเพราะว่าพระเจ้าได้รักษาเขาแล้วโดยการที่พระเยซูถูกเฆี่ยน เช่นเดียวกันกับที่พระเยซูได้จัดการกับบาปของเราโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้น เอาล่ะวันนี้เข้าใจยอห์นบทที่สามข้อสิบหกอย่างถูกต้องแล้วจงเฉลิมฉลองออกไปและอธิบายให้คนเข้าใจถึงเรื่องนี้โอเคเลิกอธิบายเฉพาะยอห์นบทที่สามข้อสิบหกลองอธิบายบทที่สิบอ่าบทที่สามข้อสิบสี่ สิบห้าเพิ่มเพื่อเขาจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงพินาศและพระเยซูช่วยเขายังไงให้ผมได้ยินและพูดว่า เอาล่ะครับพี่น้องที่รักให้เรามาทำสิ่งที่สำคัญมากก็คือมหาสนิทครับซึ่งแปลว่าสนิทมาก พระกายของพระเยซู <coughs> แตกหักเพื่อให้เราหายดีเนี่ยครับด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษา ให้หายโอเค พี่น้องที่รักจงรับ รับมหาสนิท โอเครับพระกายของพระองค์ด้วยใจขอบคุณพระเจ้าจงรู้ว่าพระเยซูได้ เจ็บปวดเพื่อเราฉะนั้นสุขภาพดีเป็นของเราพระองค์ได้ซื้อการรักษาโรคเพื่อเราเราเรียกสิ่งที่ดีเรียกสุขภาพดีมาเราสั่งโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดจงออกไปตาบอดจงมองเห็นหูหนวกจงได้ยินเป็นใบ้จงพูดได้อะไรที่น้อยกว่านั้นจงเป็นปกติโรคทางจิตการรบกวนทางจิต หดหู่ซึมเศร้าจงออกไปในนามพระเยซูคริสต์ระดับฮอร์โมนจงเป็นปกติ อุบัติเหตุการจาก หมายถึงโรคภัยจากอุบัติเหตุจงเป็นปกติในนามพระเยซูคริสต์โรคภัยจาก การฉีดวัคซีนการใช้ยาผิดจงเป็นปกติจากการแพ้ยาจงเป็นปกติในนามพระเยซูคริสต์เราสั่งจงเป็นปกติทุกประการตั้งแต่ปลายหัวยันปลายเท้าทุกส่วนทุกสาเหตุในนามพระเยซูคริสต์จงหายและเป็นปกติในพระนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้เป็นขึ้นจากความตายพระนามเหนือนามทั้งปวงเราสั่งโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดจงออกไปสุขภาพดีทั้งหมดจงมาพระคุณและสันติสุขที่พระเยซูได้ทรงกระทำจงสำแดงในชีวิตเราเป่าประกาศว่าเราได้รับพระคุณทุกประการและสิ่งต่างๆเหล่านั้นสำแดงออกในนามพระเยซูคริสต์อาเมน พี่น้องที่รัก <coughs> กดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่ง ในชีวิตประจำวัน ลองตั้งใจเฉพาะช่วงนี้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสเข้ามาฉลองด้วยกันมาฟังพระคัมภีร์ลองดูสักสิบวันเห็นสุขภาพดีขึ้นร่างกายดีขึ้นรักพระเจ้ามากขึ้นผมป่าวประกาศว่าครอบครัวของคุณกลับมาหาพระเจ้าเอาจริงเอาจังลูกหลานของคุณรักพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์พระเลดพูดสิ่งดีเพื่อเรา นี่พูดอะไรพูดถึงการที่เราได้รับการยกโทษบาปคริสเตียนคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายไม้เขนถูกฝังเป็นคืนคุณไม่พินาศคุณมีชีวิตนิรันดร์พระเยซูคริสต์ได้เอาความผิดบาปของคุณไปแล้วมองดูพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีมองดูพระองค์ด้วยการตระหนักรู้เรื่องนี้แล้วเฉลิมฉลองดำเนินชีวิตอย่างดี ผมป่าวประกาศว่าถ้าคุณจะทำสิ่งนี้นะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทั้งถึงปีใหม่แล้วหลังจากนั้นคุณจะเห็นพระพรซ้อนพระพรคุณจะเห็นพระคุณซ้อนพระคุณคุณจะเห็นการทะลุทะลวงคุณจะเห็นหลายอย่างที่คุณอธิษฐานแล้วคุณคิดว่าพระเจ้าลืมคุณจะเห็นคำตอบผมป่าวประกาศสิ่งนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเมื่อได้รับพระพรแล้วกดแชร์ต่อไปให้หัวใจพี่น้องที่รัก อย่าลืมทุกวันนะเป็นพยานเพื่อพระเยซูคริสต์โอเคและเป็นด้วยเนื้อหาที่ถูกต้องเล่ายอห์นบทที่สามข้อสิบหกเล่าบทที่สามข้อสิบสี่ สิบห้าก็ฟังโอเคและดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะผมป่าวประกาศว่าสิ่งที่ดีต่างๆกำลังมาถึงคุณคุณเป็นกลิ่นหอมและเป็นตัวหนังสือที่ชัดเจนขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้โอเคเอาหลายทุกคนพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นโคตรช้าโลมชีวิตคึกโคมแต่ไม่ได้พระพรในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนวู้ฮู้